มันสูงแค่ปากยายสาวเอง นี่ค่ะ ต้นกล้วยหอม หอมเขียวค่ะ ชื่อเขานะคะ ชื่อว่า เขียวค่อม แต่บางที่อาจจะเรียกต่างกันนะคะ อาจจะเรียกต่างกัน เดี๋ยวเราเอาทางนี้ดีกว่าเนาะ โทษนะคะ ขอโทษมากๆเลย ขอโทษมากๆเลย ยายสาวทำเอาภาพนิดนึง กลายเป็นว่าทำให้ท่านที่มองตามจะต้องปวดหัวด้วย เนี่ยค่ะ ปวดหัวด้วยไหมคะ เอาแค่หวีแรกหวีที่สองก็พอนะคะ หวีละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หวีละ20ลูกค่ะ แถวบนน่ะ10แถวล่างก็จะต้อง10เนาะ ตอนนี้เราจะทำภาพสวย ขอบคุณนะคะ4ล้านดวงตา4ล้านดวงตาที่ยังให้โอกาส ยายสาวมีกำลังใจ ที่จะ หาสิ่งเล็กๆน้อยๆมาฝาก มันถึง มันได้กี่เดือนแล้วไม่รู้นี่ค่ะ แต่ว่ายังไม่ตึงเลย เขาว่ามันใช้เวลา4เดือนนะ ตั้งแต่มันออกปลีมา ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะนานแล้ว ไม่ได้เขียนไว้เลยค่ะว่าจะเขียนให้ เป็นเรื่องเป็นราวสักทีนะ จะได้คุยจาตามประสายูทูบเบอร์ได้อย่างชัดเจน ต่อไปนี้เห็นจะต้องทำอะไรแล้วต้องมีการเขียน บันทึกประกอบแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาเล่าสู่กันฟังจะได้ไม่ขัดไม่เขิน ณตอนนี้นะคะมี เพื่อนๆโซเชียลอยู่4 เฮ้ย6ล้านดวงตาค่ะขอบคุณมาก6ล้านดวงตา ยายสาวขอจัดวิวให้ตัวเองในที่ซึ่งสวยๆก่อนเนาะน่าเห็นไหมค่ะ วันนี้พบกันมาเป็นเวลา1ชั่วโมง จากที่ไปปลูกกล้วยชำกล้วยแล้วก็ ปลูกพืชผักสวนครัวหอมเปรย์เนาะลงไปนิดนึง แล้วเสร็จแล้วเราก็พูดจิปาถะมานะคะเล่าเรื่องต่างๆนานาที่เรา ได้ประสบการณ์มาที่เราเห็นเรา ได้อ่านได้เห็นเนาะที่บอกท่านทั้งหลายบอกกล่าวมา เนาะได้เล่าสู่กันฟังก็เป็น สิ่งละอันพันละน้อยที่อาจจะ ท่านรู้แล้ว หรือถ้ายังไม่รู้อะไรก็ เป็นสิ่งที่น่าจดจำค่ะ เพราะว่า ใน แต่ละ live แต่ละ live นี่ยายก็พยายามที่จะเล่าสู่ฟังในสิ่งที่พอจะไป ประพฤติไปปฏิบัติได้อยู่ค่ะ ด้วยวัยของเราเนาะด้วยวัยของเราไม่ใช่วัยเด็กวัยผู้ใหญ่ที่ พอที่จะมีประสบการณ์ พอผ่านการอ่านการเขียนมาพอสมควรค่ะ ในเรื่องที่ น่าจะเอาไปปฏิบัติได้อยู่ค่ะ มิอาจเอื้อมว่าเป็นการสอนนะคะ มิอาจพูดได้ว่าเป็นการสอนคือถ้าท่านเห็นว่าดีนะคะ ก็เอาถือไป คิดไปอ่านด้วยค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมสมอง เพิ่มเติมความรู้ของเราเพิ่มเติมไปนะคะ คนเรา ไม่มีใครนะที่รู้โดยที่ไม่ศึกษา การศึกษาเท่านั้นก็ทำให้เรารู้มาก ยายสาวเป็นครูจบป.ตรีเองนะคะ แต่ก็มีความคิดว่า เราสามารถที่จะ อัพตัวเองขึ้นไปได้อีกระดับหนึ่งแต่ เราก็ต้องคิดอยู่ว่าสิ่งนั้นเราทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ เพราะในช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เรา มีครอบครัว ก็เลยจบอยู่ที่ตรงนี้ จบที่ป.ตรีก็คิดว่าด้วยคุณวุฒิและวัยวุฒิก็มีความคิดว่าจะหาสิ่งต่างๆ มาเล่าสู่กันฟัง ในวันต่อๆใน live ต่อๆไปได้อยู่ค่ะ ขอบคุณที่ท่านรับชมมาจนถึงได้1 ชั่วโมงนะคะ ขอขอบคุณใน ความเอื้ออารีความเป็นมิตรไมตรีกำลังใจที่ให้มาค่ะณโอกาสนี้ค่ะยายสาวก็ขอขอบคุณอยู่ที่หน้า เครือกล้วยสวยๆนี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย